สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยนะคะในรายวิชาวิทยาการคำนวณนั่นเองค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันนะคะในเรื่องของประโยชน์และผลกระทบจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนั่นเองนะคะ ก็มาเรียนรู้กันนะคะในถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า ซึ่งเป็นหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายของเทอมนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำชี้แจงกันเลยนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ อ่านทำความเข้าใจใบความรู้ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากลิงก์วิดีโอที่คุณครูส่งให้นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ประโยชน์และผลกระทบจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ เทคโนโลยีพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ แต่เทคโนโลยีก็มีผลกระทบเช่นกันนะคะ เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยและการสื่อสารทำให้เรานะคะ สามารถทำงานได้เร็วขึ้นนะคะ สื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลได้เร็วขึ้นนะคะ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยการจะไปดูต้นไม้หรือว่าในสวนหลังโรงเรียนเนี่ยก็ต้องพากันไปดูกันทุกคนแบบสดๆกันเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าปัจจุบันเราก็สามารถที่จะถ่ายภาพหรือว่าอัดคลิปวิดีโอนะคะ มาแบ่งปันกันได้นะคะอ่านี่ก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ ก็คือเป็นการทำให้เราเนี่ยมีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือในทางที่ดีนะคะ แต่ถ้าเป็นในทางที่ไม่ดีล่ะ บางครั้งบางทีเราอาจจะไปเจอคนที่เขากำลัง นะคะ ทะเลาะกันหรือว่าด่ากันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันไม่เหมาะสมไม่สมควรเราก็นะคะ ก็ไม่สมควรที่จะมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์ใช่ไหมคะ อาหารนะก็เป็นผลเสียเช่นเดียวกันนะคะ คราวนี้นะคะ ปัจจุบันนะคะ เราอยู่ในยุคที่มีเทคโนโลยีดิจิทัลมากมายนะคะ มีเครื่องคอมพิวเตอร์ช่วยให้ทำงานได้สะดวกขึ้น อุปกรณ์หลายชนิดเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ ทำให้สื่อสารข้อมูลและค้นหาข้อมูลต่างๆได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราใช้งานอย่างไม่เหมาะสมเนี่ยจะทำให้เกิดผลกระทบหลายด้านเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ด้านการเรียน ถ้าเราใช้ในทางที่ถูกต้อง ใช้ในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะคะ ใช้ในการฟังคลิปวิดีโอที่ครูยุสอนใช่ไหมคะ เราก็จะทำให้เราเข้าใจนะคะ ในวิชาที่เราได้เรียนรู้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง เราสามารถจะไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมจาก Google หรือว่าจาก YouTube ได้นะคะ แต่ถ้าเรานะคะ แบ่งเวลาไม่เหมาะสม ก็คือเราอาจจะดู YouTube แบบเพลินๆนานจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ จนลืมทำการบ้าน ลืมทำใบงาน แล้วเราแบ่งเวลาไม่ถูกนะคะ สมมติว่าวันหนึ่งมีการบ้านสามวิชาใช่ไหมคะ แต่ว่านักเรียนเนี่ย ตื่นมาปุ๊บ เปิด YouTube ดู ตลกโปกฮาหรือว่าดูการ์ตูนการ์ตูนอะไร คือคือคือ ตื่นปุ๊บเนี่ยเล่นแต่ความบันเทิงก่อนเลยเล่นแต่เกมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้นักเรียนเป็นยังไงคะ <laughs> ผลที่เกิดขึ้นเหมือนในภาพเลยใช่ไหมคะอ่าคะแนนเต็มสิบนักเรียนก็อาจจะได้ เอ่อได้ได้สี่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็คืออาจจะทำให้นักเรียนนะคะเสียการเรียนได้เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนะคะใช้อย่างถูกต้องถูกวิธีและแบ่งเวลาอย่างเหมาะสมนะคะอ่า ต้องแบ่งเวลาจัดเวลานะคะจัดเวลาในการเรียนรู้ก่อนนะคะเมื่อนักเรียนทำใบงานใบใบงานเสร็จเรียบร้อยทุกวิชาแล้วนักเรียนก็สามารถที่จะไปเล่นได้ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเป็นการแบ่งเวลาที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปถ้าเป็นด้านสุขภาพล่ะ นะคะการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในระยะเวลานานๆหรือว่าการจ้องหน้าจอมือถือในระยะเวลานานๆเนี่ยอาจจะทำให้สายตาของเราผิดปกติได้ยกตัวอย่างเช่นครูยุ้ยนะคะก็เป็นคนหนึ่งที่สายตาผิดปกตินะคะนั่นก็คือสายตาสั้นนั่นเองเกิดจากการใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆนะคะในการทำงานในการทำข้อมูลต่างๆนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะคะควรที่จะนะคะพักสายตาบ้างนะคะในการใช้มือถืออะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ควรที่จะอยู่ในระยะเวลาที่นานจนเกินไปนะคะจะทำให้สายตาของนักเรียนเสียได้นะคะหรือว่าจะทำให้ตานักเรียนอักเสบนะคะครูยุ้ยก็เป็นบ่อยเหมือนกันนะคะเพราะว่าใช้งานกับเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นระยะเวลานานๆมากๆนะคะใช้ในการทั้งตรวจงานนักเรียนอัดคลิปวิดีโอทำใบงานต่างๆนะคะก็ทำให้สายตาของครูยุ้ยมีปัญหาเหมือนกันนะคะก็คือเอ่อเป็นเขาเรียกอะไรนะเยื่อบุตาอักเสบนะคะก็ไปหาหมออยู่บ่อยๆเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการเล่าสู่กันฟังนะคะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของครูยุ้ยให้นักเรียนฟังด้วยนะคะก็นักเรียนเนี่ยควรที่จะแบ่งเวลาด้วยนะคะ ในการใช้ต่างๆระวังนะคะถ้าสมมติว่าใครที่ สามารถมีแว่นกรองแสงได้ก็ก็จะดีนะคะจะทำให้กรองแสงเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่ากรองแสง blue light แสงสีฟ้าจากจอโทรศัพท์มือถือได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้อง นั่งนะคะอย่างเหมาะสมนะคะ ระยะห่างและระหว่างสายตากับจอภาพหรือว่าระหว่างตัวเองกับจอโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ไม่ควรที่จะใกล้จนเกินไปนะคะเพราะจะทำให้สายตาเสียนั่นเองนะคะต่อไปล่ะด้านสังคมล่ะนะคะสมัยนี้ก็คือเป็นการติดต่อสื่อสารที่เป็นยังไงคะการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตซึ่งมันง่ายและรวดเร็วมากๆนะคะโดยเฉพาะน้องๆหนูๆที่ชอบเล่นโซเชียลมีเดียใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็น YouTube เอ่ยอ่า Facebook อ่า TikTok ไลน์ อะไรก็แล้วแต่นะคะที่เอ่อ นักเรียนเล่นแล้วนักเรียนอาจจะ ไปเขาเรียกอะไรนะ รับเพื่อนคนแปลกหน้าเข้ามาใน Facebook แล้วก็อาจจะเกิดการหลอกลวงอะไรกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียนก็ยังเป็นวัยเด็กอยู่ อาจจะไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าเอ๊ะใครเป็นโจรหรือว่า ผู้ร้ายที่จะมาหลอกลวงเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็ ควรนะคะที่จะ ไม่รับคนแปลกหน้าเป็นเพื่อนใน Facebook นะคะ หรือว่า ไลน์ อะไรก็แล้วแต่ไม่ควรที่จะให้เบอร์โทรศัพท์ให้กับคนแปลกหน้านะคะ ที่เราไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรายมากๆเลยนะคะ ข้อนี้ ก็เราไม่ควรที่จะ รับเพื่อนคนแปลกหน้าในโซเชียลมีเดียนะคะ มันจะเป็นอันตรายกับเรามากๆเลยนะคะ อ่า คราวนี้นะคะ ผลกระทบจากการใช้เทคโนโลยีส่วนใหญ่ก็มาจากการใช้อินเทอร์เน็ตนั่นแหละค่ะ ถ้าเราใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องนะคะ ใช้ในการที่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสม อ่า อันนี้ก็ครูยุยกตัวอย่าง Facebook ก็แล้วกันนะคะ ครูยุ้ยก็คิดว่านักเรียนหลายๆคนที่ใช้ Facebook อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว เราไม่ควรนะคะที่จะโพสต์ สิ่งที่ไม่เหมาะสม ยกตัวอย่างเช่น การพูดจาหยาบคายนะคะ การด่าทอ การตบตี หรือว่าการทะเลาะกันอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่ สื่อไปในทางที่เป็นความรุนแรงนะคะ ก็ไม่สมควรที่จะไปโพสต์สิ่งเหล่านั้นนะคะ เพราะจะทำให้ โลกของเราไม่น่าอยู่ <laughs> นะคะ แล้วก็ทำให้นักเรียน รู้ รู้สึกเหมือนกับว่าเสียสุขภาพจิตอะไรไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เรื่องของการแชร์ต่อข้อมูลต่างๆเช่นเดียวกันนะคะ เราควรที่จะนะคะ พิจารณาให้ดีนะคะ ว่าข้อมูลนี้จริงหรือไม่ ถ้านักเรียน ไม่แน่ใจว่าจริงหรือไม่ หรือว่ามันอาจจะไม่ ไม่ใช่สิ่งที่ นะคะ ควรที่จะแชร์ นักเรียนก็ไม่ควรที่จะแชร์นะคะ เพราะจะทำให้เกิดการผิดนะคะ ผิด ผิดกฎหมายในส่วนของพรบคอมพิวเตอร์ได้นะคะ อันนี้ครูยุ้ยก็ขอเตือนนักเรียนไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ในการสืบค้นข้อมูลต่างๆในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะคะ อาจจะมีจริงบ้างไม่จริงบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะพิจารณาให้ดีๆนะคะ ไม่ควรที่จะไปเชื่อทั้งหมดนะคะ เราก็ต้องอ่าศึกษาความรู้จากหลายๆด้านนะคะ เหมือนตัวครูยุ้ยเองเนี่ยก่อนที่จะมาสอนนักเรียนได้ครูยุ้ยก็ศึกษาข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในหนังสือเอ่ยนะคะ ใน YouTube เอ่ยนะคะ ครูยุ้ยก็อ่านแล้วก็ศึกษาความรู้นะคะ จากการอบรมด้วยนะคะ จากการอ่านหนังสือด้วยนะคะ แล้วก็จากการ ดูคลิปวิดีโอด้วยก็คือศึกษาจากหลายแหล่งนะคะ ไม่ ไม่ได้แต่เฉพาะอยู่ในคอมพิวเตอร์หรือว่าในอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะต้องนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยจากการอ่านหนังสือนะคะ จากการฟัง จากการดูคลิปวิดีโอเนี่ยมาวิเคราะห์แล้วก็มาเปรียบเทียบนะคะ เอ๊ะว่าอันไหนที่มันควรที่จะ เป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องไม่จริงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ควรที่จะเชื่ออะไรง่ายๆนะคะ โอเคนะคะ ก็สำหรับด้านนี้อ่า ต่อไปใบงานล่ะ ใบงานของนักเรียนก็ง่ายมากๆเลย มีแค่สี่ข้อด้วยกันนะคะ ซึ่งจะมีคะแนนทั้งหมด สิบ คะแนนนะคะ ครูยุ้ยจะให้คะแนน วาดรูปของนักเรียนด้วย แล้วก็คะแนนส่งงานตรงเวลาด้วยนะคะ อยู่ในนี้รวมอยู่ในนี้ทั้งหมด สิบ คะแนนนะคะ สิ่งที่จะให้นักเรียนทำในวันนี้ก็คือนะคะ ให้นักเรียนบอกข้อดีและผลกระทบของการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศต่อไปนี้นะคะอ่านี่คือเครื่องคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมีข้อดีอะไรบ้าง นักเรียนเขียนบรรยายมาเลยนะคะ แล้วผลกระทบคืออะไรนะคะ ผลกระทบก็คือถ้าเราใช้มากเกินไปแล้วเราจะเป็นยังไง ถ้าเราใช้ไม่ถูกวิธีนะคะ เราจะเป็นยังไงนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ โทรศัพท์เคลื่อนที่ก็เช่นเดียวกัน ข้อดีของเขามีอะไรบ้าง แต่ถ้าเราใช้อย่างไม่ถูกต้องนะคะ ใช้อย่างไม่เหมาะสมนะคะ แบ่งเวลาไม่เป็น ผลกระทบจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ อ่า กล้องดิจิทัลล่ะ ข้อดีของเขาคืออะไรนะคะ ผลกระทบที่เกิดจากการใช้กล้องดิจิทัลตัวนี้ ถ้าเราใช้นะคะ อย่างไม่ถูกต้อง เราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก็คือเรามีข้อดีไปแล้วนะคะ ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการที่เราใช้ไม่ถูกต้องแบ่งเวลาไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นยังไงนะคะ ข้อนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เครื่องเล่นเกมพกพาเขาก็มีข้อดีของเขานะคะ แต่ถ้าเราใช้อย่างไม่ถูกต้องแบ่งเวลาไม่เหมาะสมเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ผลกระทบนะคะ กล้องดิจิทัลก็จะยกอย่างเช่น ถ้าเราไปถ่ายภาพที่เป็นยังไงคะไปแอบถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่สมควรใช่ไหมคะ <laughs> จะเกิดผลกระทบอะไรใช่ไหมคะ อันนี้ครูยุ้ยก็ยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังนะคะ นักเรียนก็ลองกลับไปคิดวิเคราะห์ดูนะคะ หรือว่าพูดคุยปรึกษากับผู้ปกครองได้นะคะสำหรับการเขียนบรรยายในส่วนตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูยุ้ยก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดติดตามช่องครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์นะคะ กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ครูยุ้ยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ